ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกหก เนาะคุณภาพอากาศภายในห้องนอนของผมนั้นอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันนะครับว่าคุณภาพอากาศจังหวัดลำปางวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนั้นอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ <laughs> มีคนแซวมานะครับว่า รู้สึกว่าในห้องนอนในคุณภาพอากาศระดับโลกพอเปิดประตูไปปุ๊บนี่คุณภาพอากาศระดับประเทศไทยนะครับหรือหรือค่าอาจจะสูงเกินเกณฑ์มาตรฐานประเทศไทยเนาะ ก็ความต่างก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับเป็นเรื่องขำขันเนาะแต่ว่า มันก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็มีผลต่อสุขภาพทั้งนั้นแหละครับ วันนี้นะก็ถือว่าเป็น วันที่ผมก็ต้องออกมา ขอโทษนะครับเกี่ยวกับเรื่องกรมมลพิษเนาะ ก็หลังจากที่ไปสืบหาข้อมูลหาความแน่ชัดหาความ หาข้อมูลที่จะไปลบล้างความเชื่อว่าสิ่งที่คุณเข้าใจนั้นมันเข้าใจผิดคือผมเชื่อว่าทุกคนอาจหรือว่าผมตัวผมเองแล้วกันนะ มีความเข้าใจผิดอยู่นะครับก็เลยต้องไปหาข้อมูลเพื่อที่ไปแสดงสิ่งสิ่งนั้นเพื่อให้เราเข้าใจได้ถูกต้องนะครับก็หลังจากที่ไปหาข้อมูลใน Google มาแล้วก็ไปหาข้อมูล ในส่วนของคนที่ลงพื้นที่จริงแล้วก็ไปไปหาข้อมูลจากพรรคการเมืองที่ลงพื้นที่จริงนะครับ ก็ผลออกมานะว่า คือเขามีงบประมาณเขา ดูแลในส่วนพื้นที่ที่ความรับผิดชอบของเขาแล้วข่าวที่เราได้รับได้ยินได้รับทราบก็คือปัจจุบันเนี่ยมีการเผาในเรื่องของอุตสาหกรรมเกษตรมากขึ้นนะครับฉะนั้นถามว่าจุดฮอตสปอตตอนนี้มันอยู่ที่ฝั่งลาวทั้งหมดเลยนะครับที่มาปกคลุมอยู่ภาคเหนือนะครับก็ ก็ต้องขอโทษกรมอธิบดีเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาไม่มีอำนาจจริงๆคือเขาไม่มีอำนาจที่จะไปสั่งรัฐมนตรีเกษตรเขาไม่มีอำนาจในการที่จะไปสั่งรัฐมนตรีคมนาคมนะครับแล้วก็เขาไม่มีอำนาจที่จะไปสั่ง รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศนะครับฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ประชาชนอย่างเราทำได้ก็คือการ เลือกพรรคการเมืองนะครับวันที่สิบสี่พฤษภาเนาะเลือกพรรคการเมืองเข้ามาพรรคการเมืองไหนที่มีการขับเคลื่อนพรบสะอาดนะครับ ขับเคลื่อนพรบสะอาดเพื่อให้กรมมลพิษนั้นเขามีอำนาจในการแก้ไขปัญหา เขามีอำนาจในการที่จะปกป้องประเทศไทยเขามีอำนาจที่จะให้ลูกหลานบ้านเมืองในประเทศไทยของเราได้มีอากาศบริสุทธิ์ ทั่วทั้งประเทศนะครับ ก็ช่วยเขาเพราะว่ามันนอกเหนืออำนาจของเขาจริงๆรอบนี้เห็นใจมากผมเองก็ต้องขอโทษ กล่าวจากหัวจิตหัวใจนะครับ วันนี้เราเข้าใจแล้วแล้วเราพร้อมที่จะเดินไปกับท่านขอบคุณครับ